สวัสดีครับ TinzShop ครับ วันนี้เรามี Omelet Gaming Switch Pro Plus Wireless Controller Multi Platform Wireless Gaming Controller Jet Black Omelet Gaming เนี่ยเขามาเปิดตัวในไทยแล้ว เป็นจอย Pro อีกตัวหนึ่งที่แอดว่ามันก็น่ารักดีนะดูมันมีไฟด้วย ใช้ได้ทั้งไร้สายเสียบสาย มีไจโรตั้งปุ่ม macro ได้สั่น ใช้ Nintendo Switch Nintendo Switch OLED Windows Android รองรับแบต หกร้อย มิล เป็นลิเธียมชาร์จ สอง ชั่วโมง กรีดเข้าไหม อึ๊บ โอเค Omelet Omelet มันเป็นไข่เจียวปะแต่ทำไมโลโก้มันเป็นไข่ดาวอ่ะ <laughs> โหเปิดมาเจอจอยเลยจบ อ่ะ สายชาร์จ ยู เอส บี A to C หนึ่งเส้น จอย แค่นี้เหรอ มีอะไรอีกไหม โบเบ๋คู่มือก็ ดาวน์โหลดเอาเอง โอเค ไปสแกนเอา ดูตัวจอยกันก่อน อ่ะ ตัวจอยดูใหญ่อยู่นะ ไซส์ก็พอกันกับตัวจอย Pro เลย โค้งด้านหลังคล้ายๆกันแต่มีความรู้สึกว่าจอยเบาหวิวเลยอะ มีอะไรอยู่ข้างในปะเนี่ย เบาจังอุด้านหลังปุ่มบานเลย X R X L T M R M L นี่สั่น วิธีการเชื่อมต่อ ก็กดซิงค์ข้างบนละมั้ง อุ้ยมีไฟ เชื่อมจอย ออกไปที่ Controller Change Grip Order เหมือนเดิม แล้วแอดลองกดนี้ค้าง เชื่อม อ่าโอเค วิ่งเร็วแล้ว เจอ อืม อืมฝนตกทียากขึ้นเลย ตัดยากก่อน อ่า มีไจโร เออถือว่าแม่นอยู่นะ นิ่งเลยเนี่ย เฮ้ย โอเค อืม T เทอร์โบชัวร์ปุ่ม T แล้วกดอนาล็อก ปิดไฟได้ กดตัว T ค้างไว้แล้วกดอนาล็อกด้านขวา อาร์ สาม เปิดไฟ หรี่ไฟ ปิดไฟ อ่า ปุ่มมันเปิดปิดได้ แล้วก็ตัว T เหมือนเดิม เดี๋ยวอาจจะกดฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเปลี่ยนสี นี่ไง ปรับแสงได้อีกโดยการกด T ค้างแล้วอนาล็อกลงไปเลย จอยมันจะสั่นบอกเป็นสถานะ step เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่คือสว่างสุดแล้ว เปลี่ยนสีได้ เออ น่ารักดีตรง ตรงปุ่มมันมีไฟด้วย วัสดุเป็นพลาสติกเลย พลาสติกแบบ พลาสติกเบาๆ เบามาก M อ๋อ นี่เป็น default default มันตั้งได้ อันนี้คือการสั่นของจอย <laughs> เออ สั่นแรง ปุ่มนี้คือเบา การสั่นเบา ฝั่งนี้คือจะแรงขึ้น วิธีตั้งปุ่มด้านหลัง ให้กดปุ่ม เอ็ม อาร์ จะตั้งปุ่ม เอ็กซ์ อาร์ ตั้งปุ่มฝั่งนี้ ฝั่งนี้ตั้งปุ่มฝั่งนี้นะ เอา เอ็ม แอล ตัวนี้ กดตัวนี้ค้าง แล้วกดปุ่มเป้าหมายที่จะใช้ at Y แล้วก็ปล่อย จอยมันจะสั่น คราวนี้เราพอกดฝั่งนี้ปุ๊บ นี่ อาจจะให้มันกระโดด ให้ลิงก์กระโดด กดปุ่มนี้ค้าง แล้วก็ใส่คำสั่ง กดค้าง กด X ปล่อย จอยสั่น คราวนี้ ปกติ X กระโดดใช่ไหม อาจจะกดข้างหลัง อ่า โอเค เอ้ย ฉลาดอยู่ ฉลาดอยู่ อ่ะ คราวนี้ลองใส่คำสั่งมาโครเป็นชุดบ้าง โดยการกดตัวข้างหลังค้างไว้ แล้วก็กดปุ่มไปเลย นะ เดี๋ยวลองดู กดค้างไว้ เดินได้ป่าวะ กระโดด แล้วปล่อย ยอมบอกไม่รู้ โอเค เอ้ย ได้ กดตัวนี้ค้างไว้ก่อน ใส่คำสั่ง ปล่อย จอยสั่น แล้วพอเรากดมันควรจะทำตามเป็นชุด เอ้ย อย่างนี้ดี โอเค กดอันนี้ค้างนะ แล้วก็ใส่คำสั่ง โดด <laughs> ปาดาบแล้ว แล้วพอปล่อย เก็บดาบก่อน อ่ะ กด ปาจริงด้วย โอเค ประมาณนี้ เอ้ย โอเค อย่างนี้ก็ใช้ได้นะ จริงๆ จอยก็ไม่ได้มีอะไรก็เหมือนจอย Pro ทั่วไป อืม แต่ว่า อ่า ฟังก์ชันดี มีปุ่มเยอะ อันนี้สั่นเบา อันนี้สั่นแรง เออ ง่ายเลย เนี่ย เบาแรง อืม โหดดี คำสั่งก็ให้กดปุ่มเล็กก่อน แล้วก็ใส่คำสั่ง แล้วพอปล่อยปุ๊บจอยมันจะสั่น เดี๋ยวแอดลองทำให้ดูว่ามันจะสั่นไหมอ่ะ แอดจะลองกดตรงนี้นะ แล้วกดปล่อยคำสั่งมาละ พอกดทีนึง อืม ประมาณนี้เลย อันนี้ก็เหมือนกัน กดค้าง ใส่คำสั่งเป็นกระโดดดู อันนี้ โอเค กดกระโดด ปล่อย จอยสั่น รับคำสั่ง พอเรากด เออ ดี ง่ายดี <laughs> ส่วนตัว T คือเทอร์โบ คงไม่ต้องสอนอะไรมั้ง กด T แล้วกดปุ่มเป้าหมาย อ่ะ ฟันรัวๆ อีกทีนึง กด T กด คราวนี้ฟันไม่หยุด กด T กดปุ่มเดิม ยกเลิกคำสั่ง โอเค ก็ไม่มีอะไร อันนี้คือ จอย Omelet <laughs> Switch Pro Plus Wireless Controller นะรองรับ Switch PC Android นะเขาเขียนว่าอย่างนี้ จอยก็น่ารักดีมีไฟกดที่ปุ่มเดียวนี่แหละ ก็เปลี่ยนสีเอานี่ ยึกยึก อ่าเป็นสว่างวาบวาบสว่างวาบสว่างวาบจอยมีข้อดีคือน้ำหนักเบามากเบา เบาเบาหวิวเลยครับเบากว่าจอย Pro น่าจะถือเล่นได้นานๆ ที่แอดชอบคือมันมีไฟฝั่งนี้ น่ารักดีไม่ใช้ก็ปิด เนี่ยปิดได้ฝั่งนี้ก็ปิดได้เหมือนกันก็กดตัวทีปุ่มเดิมเนี่ยแหละยิกยิก มาทุกสีอีกที่ ปิดแล้วอ่าคนไม่ชอบไฟก็ปิดได้ที่กดทีนึงที่กดทีนึงเปิดไฟ มีไจโรนี่ไจโร อืม ดีสรุปก็ถือเป็นจอย Pro ทางเลือกตัวหนึ่งจอย Pro ออมเล็ตไข่เจียวสิ แต่โลโก้มันเป็นไข่ดาวอ่ะ <laughs> กีแอดสแกนดูมันมี manual ไทยให้ด้วยกดสแกนปุ๊บก็มี manual ภาษาไทยให้นะเลือกได้ จอยดีน่ารักดีเบาด้วยมีไฟใครสนใจซื้อได้จาก TinzShop จ้ะ